สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้อยู่กับผมในช่องปองคงเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Team Deathmatch หรือว่า เล่นโหมดธรรมดาไปก่อนนะเรื่อง rank เอาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ rank มันเริ่มตึงแล้วไง เดี๋ยว ไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมมาเล่น rank ให้ดูแล้วกันวันนี้ เอาโหมดพักผ่อนมาก่อนนะ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปหาห้องกันก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราได้ห้องแล้วผม เพื่อนอย่าเดินเบียดดิ
Enemy contact!
โอ้ย นึกว่าไม่ตายนะ สอง เฮ้ยปีนดิ สวยครับสองตัวรวดนะ
Enemy in sight.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโทษขอโทษ พูดเล่นไม่มีอะไร อุ๊ย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอยู่นี่ ตายไปซะ
Changing mag, cover me.
ได้สองตัวครับ โอ้ไฟนี่เอฟเฟกต์เยอะจริงๆ
Contact with enemy.
ลาดเดย์ลาดเดย์
Reloading.
โอ้ยโอ้ย
I'm down.
โอ้ นึกว่าจะล่อแล้วนะ โอ้ย หนี ไม่ต้องตาม
Changing mag.
โอ้ยโธ่จะกดยิงไงไปกดนี้โลดทำไมเนี่ย
Enemy contact.
สวย เฮ้ย
Keep on them. We're winning this one.
โหอะไรวะอยู่ข้างหน้าแท้นะ
Reloading.
อุ้ย เพื่อนเรา ไม่ใช่ใครไกลครับ
I got shot.
เฮ้ย จริงเหรอขนาดนี้ไม่ตายนะ
Targets in sight.
ปิ้ว
Hunter killer drone on standby.
Changing mag, cover me.
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
บินไปแล้วลูก
Friendly hunter killer drone deployed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ โอเคครับได้40ตัวแล้วครับ
Get down!
โอเคครับเราก็มาอยู่กันในแมตช์ที่2แล้วครับ ไปเลยเพื่อน
Taking the lead.
Reloading. Cover me.
เฮ้ย โอ้โหปืน สายสุดๆ โอ้โห เกือบไม่ตายนะ
Enemy contact!
Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed.
Changing mag!
อุ้ยโอ้โหข้างหน้าด้วย โคตรจี้เลยฉากเมื่อกี้นะ ใครไล่ฆ่าผมวะ นู่นเขาอยู่ตรงนู้นกันนะ
Enemy in sight!
Predator missile on standby.
เก็บ2ในเวลาอันสั่น
Predator missile inbound.
ตรงนี้กันได้2ตัว
Online.
โอ้โหเอ้ยเอ้ย เออ ยืมปืนได้แล้ว
Contact with enemy!
โอ้โห น่าจะถึกไปไหน โอ้โห โดนตุยหลังนะทุกคน เฮ้ย
Targets in sight!
อย่าโยกหลบดิยิงไม่ได้
Objective almost complete. Keep it up.
Changing mag! Cover me!
ในทางโน้นทางโน้นทางโน้นอยู่ทางโน้นอยู่คนหนึ่งนะ โอ้โหสองตัวเน้นๆด้วย จนได้ครับโอ๊ย หันมาเจออีกคนหนึ่งนะโห สุดเลยอะ โอ้โห ผมเลื่อนนิ้วไม่ไปนะ
Sniper! Changing mag! Cover me! Changing mag!
เฮ้ย โอ้ย
I'm hurt!
นิ้วมันสุดแล้วอะมันเลื่อนไม่ไปแล้วทุกคนเมื่อกี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคราวหน้าครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ